ทุกคนบนโลกใบนี้ชอบอะไรกัน แน่นอนสกิตเทิลส์ไง ทำไมไม่ลองทำขนมให้เอมิลี่ด้วยลูกกวาดแสนอร่อยพวกนี้ล่ะ ในการทำพวกมัน เราแค่ต้องเทลูกกวาดในขวดโดยกระจายตามสี ใส่สีแดงลงไปก่อน จากนั้นก็เป็นสีฟ้า และจากนั้นสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง ต่อไปเรามาทำน้ำเชื่อมกัน วิธีทำก็คือละลายน้ำตาลในน้ำเดือด พอได้แล้วก็เทน้ำเชื่อมลงในขวดที่มีสกิตเทิลส์ และเพื่อจะได้ไม่ต้องรอนานๆในตู้เย็น เราสามารถใช้ไนโตรเจนเหลวได้ มันคืออะไรเนี่ย ทำความเย็นงั้นเหรอ โอ้ ทำไมมันเย็นจังเลย แต่ว่ามันน่าจะใช้งานได้จริงๆนะ อ่าใช่แล้ว ทำอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ มาเช็คกันเลย